การเลือกบ้านเนี่ยนะครับเขาบอกถ้าเลือกได้ถูกต้องหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องลักษณะของบ้านนะครับกับปริมาณของผู้ที่จะเข้าไปพักอยู่อาศัยนะเนี่ยมันต้องพอดิบพอดีกันไม่ใช่อยู่ สองสาม ท่านแต่ไปซื้อบ้านเนี่ยร้อยกว่าตารางวานะครับเขาบอกว่ามันก็ขาดพลังงานหรือขาดความอบอุ่นนะฮะแต่เนี่ยถ้าสมาชิกในครอบครัวเยอะ นะครับเราซื้อบ้านหลังใหญ่หน่อยก็ไม่ผิดนะครับการสร้างบ้านเนี่ยนะครับจะเป็นแบบไหนโมเดิร์นนะครับหรือจะเป็นทรงอะไรก็แล้วแต่สัดส่วนของบ้านเนี่ยต้องดูให้ได้มาตรฐานอย่าให้มันเกิดนะครับการว้าว้าแหว่งแหว่ง ลักษณะการดูบ้านเนี่ยนะครับอย่างวันนั้นเหมือนกันนะครับเอาผมไปดูแถวปทุมธานี นะหมู่บ้านเนี่ยร้อยร้อยตารางวาราคาสามล้านต้นๆเพราะว่าทำไมเพราะเขาอยู่ไกลนะครับบ้านหลังใหญ่มีเนื้อที่นะครับเยอะเนี่ยเสร็จแล้วนะครับหลังคาคุมถึง นะเนี่ยอา อาจารย์ท่านนั้นบอกว่าบ้านหลังนี้ว้าแหว่งไอ้บ้านเนี่ยมันต้องมีที่จอดรถนะครับใต้ถุนตรงนั้นแหละหลังคามันคุมถึงไม่ว้าแหว่งนะครับเสร็จแล้วอาจารย์ก็แนะนำให้ทุบเละเลยนะครับทุบแล้วก่อขึ้นมาเขาบอกว่าเป็นช่องนั้นไม่ได้นะครับทุบแล้วรวยเขาบอกว่าผมก็เลยบอกว่า มันไม่มีหลักรับประกันว่านะครับทุบแล้วรวยนะครับทุบทุบแล้วก็มันเสียโครงสร้างบ้านเพราะเขาฝังสายไฟอะไรไว้หมดแต่นะครับอันนั้นก็เป็นอีกบ้านหนึ่งแต่วันนี้เรามาดูบ้านแถวบางบอนนะฮะเนี่ยอยู่เข้าไปนะครับลึกหน่อยบรรยากาศเงียบสงบนะเหมาะเป็นที่อยู่อาศัยเพราะที่อยู่อาศัยจะไปใกล้โรงงานก็ไม่ดีกลิ่นแสงสีเสียงนะครับยิ่งบ้านไปอยู่ใกล้โรงงานเคาะพ่นรถยนต์โอ้เหม็นด้วยนะครับเนี่ยแต่บ้านหลังนี้นะครับเขาบอกว่าเออมันยังอยู่ในท้องไร่ท้องนานะครับเนี่ยแล้วก็บรรยากาศดีครับลมเย็นหน้าบ้านหันสู่ทิศใต้ นะครับหลังบ้านทิศเหนือเสร็จแล้วไอ้สีฟ้าๆนั่นก็คือกล้องนะครับกล้องยิงมุมนะครับกล้องวัดมุมเราจะวัดมุมของบ้านว่าบ้านหลังนี้นะครับต้องอยู่ที่กี่องศานะฮะเนี่ยความแม่นยำและความละเอียดและรอบคอบเนี่ยเราต้องมีนะครับไม่ใช่นะฮะเอาแบบว่า ประมาณเอาประมาณไม่ได้คร่าวๆไม่ได้หนึ่งขีดองศาก็มีผลละนะมีผลกับคนอยู่อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าผิดพลาดกันได้เนี่ยนะครับไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับเนี่ยหนึ่งองศามันก็ผิดเพี้ยนไปละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรก็แล้วแต่ฮวงจุ้ยต้องมีความละเอียดนะครับมีความรอบคอบ เกี่ยวกับเรื่องการวัดทิศนะครับต้องไปหาจุดที่ไม่มีโลหะนะฮะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโลหะนะครับมันจะทำให้เข็มทิศเบี่ยงเบนบางคนเนี่ยนะครับใช้โทรศัพท์มือถือ วัดนะครับองศา คุณเอามาสิบอันก็วัดไม่เหมือนกันสิบอันแล้วคุณคิดว่าอันไหนจะเป็นนะครับตัวที่แน่นอน แต่เครื่องมือในการจับนะครับ
ครับอาจารย์ครับ
จับทิศทางอย่างเช่นเข็มทิศ
อืม
รอแก
ครับ
หรือเข็มทิศแดดมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องไม่ผิดพลาดเสร็จแล้วเวลาการวัดนะครับเนี่ยทิศทางเนี่ย
ครับ
บางคนบอกเอออาจารย์ทำไมต้องมายืนด้านนอกแล้ววัดเข้าไป ภายในบ้าน เพราะว่าเราต้องการรู้ทิศหลังบ้านนะครับเพื่อหาประตูซึ่งเป็นโชคลาภเราไม่ได้ไปยืนนะครับภายในบ้านยืนตรงตำแหน่งประตูเสร็จแล้วพอวัดองศาได้บอกบ้านหลังนี้ดีมันผิดหมดนะครับคำนิยามก็คือว่านะครับเนี่ยการวัดทิศทางเสร็จแล้วคุณแอร์เนี่ยนะครับคุณแอร์นะครับ ท่านก็มาดูผมบอกมาดูเพื่อเป็นให้ประจักษ์กับสายตาว่าบ้านคุณแอร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งไหน ทิศเหนือมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามราศีตำแหน่งหยิมจื้อขุยนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งหยิมนะหยิมคือสาม สี่ ห้านะสาม สี่ ห้าเป็นองศาซึ่งมีดาวแปด สองตัวนะครับอยู่ในโซนหลังแต่พอเข้ายุคเก้าแล้วดาวเก้าจะอยู่ข้างหน้าสองตัวเลยหากบุคคลใดมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการคำนวณดวงดาวบุคคลผู้นั้นจะมีโอกาสได้เปรียบกว่าคนที่ไม่รู้การที่เราไปเชื่อเขานะครับเขาพูดอะไรก็เชื่อเขาไปหมดนะครับเขาต้องมีเหตุมีผลในการที่จะอธิบายให้เราได้รับทราบได้ว่าบ้านหลังนี้นะครับมันตั้งหรือมันวางไว้นะครับตั้งฉากกับถนนกี่องศานะครับเสร็จแล้วพอเราได้องศาว่านะครับอยู่ในตำแหน่งสามร้อยสี่สิบห้าองศานะครับก็ถือว่าเป็นผลดี ดังนั้นเนี่ยประตูที่จะเปิดเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในมุมไหนต้องเป็นประตูที่เป็นโชคลาภเท่านั้นนะครับ เสร็จแล้วบ้านต้องมีจุดลับนะครับเขาบอกว่าผลตกกระทบเท่ากับผลสะท้อนพลังงานให้มันแตกพลังออกมาดังนั้นเนี่ยนะครับขาดบารมีก็ถือว่าไม่ครบองค์ประกอบ ขาดโชคลาภก็ถือว่านะครับครบไม่ครบองค์ประกอบ เสร็จแล้วเราจึงแนะนำว่าควรที่จะมีการตั้งนะครับจุดเสริมบารมีก็คือคนจีนนะครับก็จะมีการตั้งติจูเอียนะครับฮกลกซิ่ว หรือองค์เทพเจ้าองค์ใดก็แล้วแต่นะครับตามนะครับลักษณะของการเคารพอย่างนี้เป็นต้น เสร็จแล้วที่สำคัญก็คือห้องแต่ละห้องนะบันไดทางขึ้นห้องน้ำ มีส่วนนะครับกระทบบทบาทกับนะครับพื้นที่ซึ่งอยู่ในบริเวณนั้นหรือไม่ เสร็จแล้วท่านจะทำห้องเพิ่มเติมเนื่องจากสมาชิกในครอบครัวเยอะนะครับห้องออกกำลังกายเราท่านก็จะทำเป็นห้องนอนนะครับเพื่อให้นะครับพี่ๆน้องๆได้มีห้องเพิ่มเติมการออกกำลังกายมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพียงแต่ว่านะครับเราจะออกกำลังกายแบบไหนเสร็จแล้วโครงการหมู่บ้านมีให้บ่อน้ำสระน้ำมาเล็กๆนะครับลงไปว่ายก็ว่ายไม่ได้นอกจากมาเลี้ยงปลาอย่างเดียวผมก็บอกอย่าไปวางมันเลยน้ำอ่ะนะ เพราะว่าถ้าไว้ไปแล้วเนี่ยจุดที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นดาวเสื่อมโชคลาภมันก็จะทำการกระตุ้นทำให้คนที่อยู่อาศัยเสียแต่เงินเสียแต่ทอง นะครับทิศทางที่เหมาะสมตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นทิศนอนทิศนั่งการตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นพระพุทธรูปนะครับเราอยู่ในประเทศไทยเรามีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์เพราะนั้นสามสิ่งนี้เราต้องยึดถือให้เหนียวแน่นนะครับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตำแหน่งเนี่ยเราก็บอกว่าเออหัวนอนควรจะนอนทิศนี้นะ และเจ้าของบ้านเนี่ยท่านเกิดปีละกาทิศตะวันตกก็ไม่ผิดครับอ่าทำไมคนเกิดปีละกานอนทิศตะวันตกมันผิดก็ให้มารู้ไปนะครับเพราะคนที่เกิดปีละกาคือธาตุทองนะครับและท่านเป็นชาวนะครับพอคำนวณดวงดาวมาแล้วนะครับท่านก็จะมีดาวนะฮะก็คือรหัสหมายเลขสองดังนั้นนะทิศหน้านอนดีนอนแล้วเกิดความเจริญก้าวหน้าพัฒนาไปถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องการหน้าที่การงาน เสร็จแล้วไปดูตำแหน่งห้องต่างๆนะเขาบอกว่าเจ้าของบ้านต้องนอนห้องใหญ่ ท่านเป็นผู้จ่ายเงิน จะให้ท่านไปนอนห้องเล็กมันก็ไม่สมศักดิ์ศรีคนเราทำงานเหนื่อยนะครับทำงานหนักนะครับเสร็จแล้วเพื่อนำพาครอบครัวให้นะครับ มีความเป็นอยู่ที่ดีเราก็ต้องมีอากาศที่ดีๆมีห้องที่ โอ อาร์ นะครับไม่ใช่ไปนอนห้องเก็บของเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับอากาศก็ไม่ดีสุขภาพก็ไม่แข็งแรงเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขึ้นไปดูนะครับบนชั้นสองโอ้ลมดีวิวทิวทัศน์นะครับเสร็จแล้วตำแหน่งแอร์นะเราก็ต้องหาตำแหน่งที่ดีนะครับอย่าไปไว้ตรงหัวหัวนอนเรานะครับเสร็จแล้วปลายเท้าเนี่ยนะเนี่ยต้องมี ปลายของเตียงเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่ กว้างหน่อยนะครับไม่ใช่ตั้งเตียงไปแล้วก็ชนกับผนังเลยเหมือนกับนอนอยู่ในโรงเงี้ยก็ไม่ถูกต้องนะครับหน้าต่างก็กว้างดีนะครับเป็นบานกระทุ้งเนี่ยลมเย็นนะครับเขาบอกบ้านหลังใหญ่หน้าต่างบานใหญ่ก็ไม่ผิดถ้าบ้านหลังใหญ่หน้าต่างเล็กก็เป็นเรื่องผิดถ้าบ้านหลังเล็กไปทำหน้าต่างใหญ่ๆมันก็ไม่เกิดความสมดุลอันนี้สมดุลนะครับสมดุลหมดที่ท่านถือโทรศัพท์นั้นเอาไว้อัดเสียงอาจารย์นะครับ
ครับอาจารย์ครับอืมครับ อ๋อครับอาจารย์ครับ
เนี่ย
อ๋อ <chuckles>
อ่าไม่ใช่อัดคลิปนะครับนี่อัดเสี
ค่ะ
<laughs>
ยงเขาบอกว่าเนี่ยนะฮะเนี่ยเห็นแต่ใน YouTube วันนี้เห็นตัวจริงโอ้โหอ้วนเบ้อเร่อเลยก่อนนี้ผอมเขาบอกคนเราอุดมสมบูรณ์มันก็อ้วนเป็นธรรมดานะครับเสร็จแล้วอันนี้เป็นบ้านตัวอย่าง
ครับผม
นะบ้านตัวอย่างบันไดอ่าประตูหน้าต่างเสร็จแล้วผมบอกว่าสลับประตูมาอยู่ข้างตรงหน้าต่างบานกระจก
อืมครับอาจารย์
อ่า บ้านหลังเบ้อเร่อไปเข้าประตูไม้แค่นั้นนะพอกินไหมล่ะ โอ้ยตายละนะครับคิดได้ไงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอันนี้เป็นบ้านตัวอย่าง นะครับ เราก็ให้ ท่านเจ้าของบ้านเข้ามาแล้วแนะนำว่าประตูคุณต้องเปิดตรงที่มันเป็นหน้าต่างตรงนั้นสลับกันไปนะครับบ้านหลังใหญ่ประตูต้องใหญ่และต้องอยู่ในดาวที่เหมาะสมเสร็จแล้วห้องซ้ายมือเนี่ยเป็นห้องฟิตเนส
ครับ
นะครับโซฟาเนี่ยโครงการซื้อให้หมดทีวีแอร์ซื้อให้หมดผ้าม่านซื้อให้หมดถือกระเป๋าเข้ามาอยู่อย่างเดียว
อืม ค่ะ
ราคาสิบล้านต้นๆนะครับ
อืม
ผมบอกว่าถ้าผมยังไม่มีบ้านอยู่ผมคงหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่เป็นเพื่อน นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมีบ้านอยู่ละบ้านผมก็มีพลังของมังกร
ครับ นี่ครับอาจารย์
แต่นี่มันเป็นพลังน้องมังกร
น้องมังกรนะอาจารย์
นะครับ เนี่ยสิงแสทั้งหลายก็ต้องอยู่มังกรกันทั้งนั้นน่ะ
ครับ
นะครับมังกรตะวันออกเฉียงใต้นะครับแต่นี่เป็นทิศเหนือ แต่ห้องนะครับหรือบ้านก็แล้วแต่ จะเป็นพลังรองหรือพลังหลักนะมังกร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือน้องมังกร ขอให้นะครับรู้จักแนวความคิดนะครับแล้วก็อย่าไปตำหนิบ้านว่าบ้านไม่ดีนะครับบ้านมันก็มีอารมณ์นะครับถ้าคุณทั้งวันว่าบ้านไม่ดีคุณก็ไม่ดีนะครับเนี่ยเสร็จแล้วตำแหน่งโต๊ะกินข้าวต้องระวังห้องน้ำข้างบนนิดนึงนะฮะตรงไหนเป็นสุขภัณฑ์เป็นส้วมเราก็อย่าไปนั่งนะครับเนี่ยหรือเอาโต๊ะอาหารเข้าไปอยู่ใต้ส้วมพอดิบพอดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสีสันการออกแบบถูกต้องเหมาะสมนะครับแสงเข้าดีนะครับเนี่ยแสงจากภายนอกเนี่ยไม่ใช่ว่าทึบตันนะฮะหรือโปร่งจนไปหมดมีทึบบ้างโปร่งบ้างนะครับแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นยุควิวัฒนาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆยิ่งเข้ายุคเก้าคุณดูแล้วกันอีกเจ็ดปีข้างหน้า
ครับอาจารย์ครับ
หลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะนั่นแหละครับ
ไปถึงปี แปดสิบเจ็ดนะครับ
แปดสิบเจ็ดเลยฮะอาจารย์
ยุคนั้นเป็นยุคนวัตกรรมใหม่ๆ
ครับ
นะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคุณ
อืมค่ะ
เทคโนโลยีมากมายฮะอาจารย์
คิดดูนะ เนี่ยแม้แต่รถยังเป็นไฟฟ้าเสียบกันเลย
ใช่
นะครับไอ้ห้องเนี้ย
ครับ
อีกหน่อยนะครับ
เป็นไงฮะอาจารย์
ก็จะทำเป็นห้องนอน
อื
สระน้ำไม่มีครับ
ม ครับ
นะครับมีไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็นะครับอย่าไปทำมัน
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งการดูแลรักษานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้มันค่าใช้จ่ายมันสูงใบไม้หล่นลงไปแล้วมันทำประโยชน์อะไรไม่ได้คุณไปนั่งดูน้ำเออ นะครับเอาพื้นที่ตรงนั้นนะมาเป็น
มาใช้ประโยชน์ดีกว่า
มาเป็นที่เดินออกกำลังกายอะไรก็ได้แล้วห้องนี้ทำเป็นห้องนอน
อ่า ครับอาจารย์
นะครับเนี่ย แล้วก็ ห้องนอนเนี่ยนะครับมันต้องเงียบนะแล้วต้องไม่มีอะไรเพ่นพ่านเห็นไหมสระว่ายน้ำเด็กยังว่ายไม่ได้เลย
ทำอะไรไม่ได้นะฮะไร้ประโยชน์
เออ คือบางครั้งเนี่ยนะการออกแบบเนี่ยเขาก็ต้องการให้เห็นวาลี
ครับ
นะครับสายน้ำเขาบอกว่าใน
สายน้ำและวารี
นะ คนเราบางทีเครียดๆมาดูน้ำหน่อยมันก็เย็นใจลง
ครับ
นะครับถ้ามองภูเขามองหินบ่อยๆมันก็แข็งแกร่งทำให้คนเราจิตใจเหี้ยมเกรียม
ครับอาจารย์ อืม ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับอะไรก็แล้วแต่ถ้าถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลามันก็ถูกต้องและเหมาะสมเพราะนั้นเนี่ย นะครับอะไรก็แล้วแต่ถูกที่ถูกเวลานะครับถูกต้องนะมันก็ต้องเป็นผู้ที่ให้คำแนะนำที่ที่เหมาะสมนะครับไม่ใช่บ้านเขาดีก็บอกว่าบ้านเขาอยู่ไม่ได้อยู่แล้วจะต้องล่มจมอันนี้มันไม่ถูกต้องนะครับผมถึงบอกว่าคำพูดคนเราเป็นเพียงแค่ลมปากนะครับลมปากเท่านั้นแต่เหตุผลนะครับเนี่ยคือมันต้องอิงเกี่ยวกับเรื่องเหตุและผลนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะบ้านจะดีไม่ดีเราต้องดูที่พลังธาตุพลังทิศนะครับและคนที่จะเข้าไปสถิตหรือเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นๆนะครับว่ามันบั่นทอนกับเจ้าของบ้านไหมมีพลังงานทิศทางที่ดีไหม นะครับถ้าไม่มีพลังงานทิศทางที่ดีและไม่อยู่ในองศาเขี่ยสัวเราจะแก้ไขยังไงก่อนอื่นเราต้องหาธาตุนะครับในการส่งเสริมบุคคลคนเรามันนะครับมันมีธาตุในการส่งเสริมขาดธาตุใดก็ใช้ธาตุนั้นธาตุมันอิงกับพลังทิศทางนะครับว่าทิศไหนมีธาตุนั้นนะครับบางคนต้องการธาตุน้ำบางคนต้องการธาตุไม้บางคนต้องการธาตุไฟและบางคนต้องการธาตุดินเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งทั้งหลายเนี่ยนะครับมันย่อมเป็นที่ประจักษ์กับสายตานะครับเขาบอกฮวงจุ้ยพิสูจน์ได้แต่ถ้านะครับบ้านหลังนั้นต้องมีฮวงจุ้ยที่ดีและคนต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมและเป็นคนที่มีคุณงามความดีไม่ใช่คิดไม่ดีนะครับทำไม่ดีเสร็จแล้วอยู่บ้านที่มีฮวงจุ้ยดีนะครับเขาบอกว่าฟ้ารู้ดินรู้คนรู้นะครับพลังฟ้าพลังดินและพลังคนนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นไม่เคยช่วยเหลือคนที่ไม่กระทำในสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าฟ้าย่อมมีตา วิชาฮวงจุ้ยนะครับเป็นวิชาดวงดาวเป็นวิชาที่ฟ้าให้มาอาจารย์บางคนบอกว่านะครับวิชาตรงนี้เขาไม่ใช้กันนะครับผมบอกว่านะครับ เขาใช้กันทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นไต้หวันมาเลเซียนะครับ หรือสิงคโปร์นะฮ่องกงเขายังใช้แล้วคุณบอกว่าดาวเหินนี่เขาไม่ใช้กันแสดงว่าคุณไม่มีภูมิความรู้เกี่ยวกับเรื่องดาวเหินคุณเลยไปตำหนิติติงนะครับกับวิชาตรงนี้ว่าวิชาฮวงจุ้ยดาวเก้ายุคเนี่ยมามันไม่มีสัพเพเหระนะครับต้องตีรี่ชัยภูมิอย่างเดียวนะครับต้องทุบอย่างเดียวทุบให้เละไปเลยนะครับอันนั้นก็ไม่ถูกต้องเพราะว่าไม่ใช่บ้านคุณนะครับบ้านที่คุณไปดูนะครับคุณเก็บค่าครูเขาแล้วคุณอย่าไปทำให้เขานะครับปั่นป่วน
ครับ
ทุบเละไปหมดบางคนเสียค่าครูไปแล้วเป็นหลักหลายหมื่น
ครับ
บางคนก็โดนเป็นแสน
ครับผม
เสร็จแล้วพอไปถึงให้ขายทิ้งให้ไปซื้อบ้านวัวบ้านควายอยู่
อืม ครับ
อย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกต้องเสร็จแล้วผังดาวเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
ครับนี่เลยครับสี่เหลี่ยมมหัศจรรย์ครับอาจารย์นี่เลย
ครับ
สามร้อยสี่สิบห้า องศา
คือตำแหน่งนะครับตำแหน่งหยิมนั่งเหนือ
ครับ ครับ
ราศีต้นนะครับ
ครับ
พอเหินดาวมาแล้วเขาบอกวิชาตรงนี้ไม่จำเป็นต้องมีคุณสมบัตินะครับหรือมีญาณพิเศษในการเรียนไม่จำเป็นเด็กเล็กนะครับก็ยังเรียนได้อายุสิบขวบก็เรียนได้ละเพราะว่าอะไรอ่านออกเป็นเขียนเป็นนะครับเดินดาวเป็นดาวมีตำแหน่งไหนไปหาไหนนะครับดาวมีแค่เก้าดวงเสร็จแล้วตำแหน่งดาวแปดแปดถือว่าเป็นบ้านที่มีโชคลาภและบารมีนะครับตำแหน่งดาวเจ็ดเก้าเป็นดาวโชคลาภหนุนดาวเลขแปดนะครับเก้าเจ็ดต้องนิ่งๆนะครับห้าสองเคลื่อนไหวได้สองดำห้าแดงนี่ต้องนิ่งๆเพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้นะครับ
ครับ
มันจะมีคุณสมบัติที่พิเศษนะครับพอหมดยุคแปดเข้ายุคเก้าคุณลองมาเดินดาวดูพวกที่เดินดาวเป็น
ครับ นี่ครับอาจารย์ครับ
นะครับเนี่ยมันจะมีดาวเก้าสองดวงอยู่หน้าบ้าน เพราะนั้นเนี่ยซื้อบ้านรับยุคเก้าไว้เพราะยุคแปดเหลืออีกเจ็ดปี
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีๆยังมีอยู่ในสังคมไทย
ครับผม
ถ้าคุณรู้จักประเมินคุณค่าของวิชานะครับและอย่าไปอ้างอิงกับบุคคลนะครับคุณต้องอ้างอิงกับเรื่องหลักการและวิชานะครับเขาบอกว่าที่ไหนก็แล้วแต่สามารถให้ความรู้ได้นะครับแต่ต้องเป็นความรู้ที่แท้จริงและเปิดเผยนะครับไม่ใช่ลอกเลียนกันมานะครับและบางท่านเนี่ยนะครับผู้อาวุโสเนี่ยนะครับหลายท่านที่ผมเคารพรักอยู่ว่าท่านเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญเป็นคนที่มีความจริงใจนะครับแล้วก็ไม่เคยโอ้อวดว่าตัวตนเนี่ยเป็นนะครับเป็นหนึ่งในยุทธภูมิเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็แล้วแต่พยายามศึกษาเรียนเองรู้เองก็จะไม่เสียรู้ความ